ชาวราศี มังกร ชาวราศีมังกร การเงินกำลังฟื้นที่ราคา ชาวราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ราคาไพ่9เหรียญความอุดมสมบูรณ์ ความลงตัว เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มกราคม 2568 ชาวราศีมังกรในเรื่องของงานจะเกี่ยวโยงโดยตรงกับเรื่องของ การเงินที่ราคาเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ มีดีหลายทางนะ มีดีหลายอย่างแต่บางครั้งชาวราศีมังกรคิดแย่ วางแผน1 2 3 4แล้วก็กลับมาย้อนดู1 2 3 4เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรอย่าคิดเยอะเป็นอันขาด อาจารย์หมายความว่า ถึงเราจะมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ชาวราศีมังกร เริ่มทำกว่าที่เราจะไปถึงยอดเขา ไม่ต้องไปรู้หรอกว่าไอ้บันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยมันทั้งหมดกี่ขั้นขอให้เริ่มเดินตั้งแต่ขั้นแรกขั้นที่2ขั้นที่3นะ ถ้าเหนื่อยช้าหน่อยช้าหน่อยไม่เป็นไร เฮ้ยครึ่งแล้วเฮียครึ่งหนึ่งแล้วขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร15วันนี้ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับชาวราศีมังกร ว่าแบบนี้แล้วก็สั่นกันเอง นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย ความมั่นคงในชีวิต ก็เกิดจากการ กระทำการลงมือทำเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกหักหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลเอลเลออฟ หรือบางท่านกำลังตกงานอยู่แล้วยังหางานไม่ได้15วันนี้ขอให้ชาวราศีมังกร ค่อยๆขยับ ถ้าตัดสินใจแล้วลงมือทำทันที สำหรับชาวราศีมังกรไพ่สี่ไม้เท้าในตำแหน่งการเงินถามว่าโอเคไหม ถือว่าโอเคนะเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะรองานมานานแล้วบางท่าน อาจจะบอกว่ารอหน่อยนะ หรือบางท่านกำลังตัดสินใจว่าอาจารย์เทพมังกรทอง หนูเนี่ยตั้งใจว่าถ้าเกิดปี 67ถ้ามันไม่โอเค68นี่หนูบินมากเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรมีโอกาส เดินทางนะเพราะฉะนั้นการเดินทางในครั้งนี้ตรงไพ่ฐานดวงชะตามันขึ้นมา9เหรียญ มันก็หมายความว่าชาวราศีมังกรการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะทำให้ชาวราศีมังกรเขาเรียกว่าชีวิตพลิกฟื้น อาจารย์เทพรวยไหมรวยไหมอาจารย์ ซื้อหวย5 บาท กับซื้อหวย50,000มันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นการกระทำของเรามันจะส่งผล ในเรื่องของมูลค่าในภายภาคหน้าว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยไพ่ ในเรื่องของการเรื่องของงานเอาเป็นว่า ถ้าจะต้องตัดสินใจไปต่างประเทศหรือ ใครที่ทำงานประจำ ทำงานประจำแล้วอยากจะทำธุรกิจร่วมกันด้วยถามว่าอาจารย์ ดีไหมลงทุนให้ต่ำ ลงทุนให้ต่ำที่สุด ตัดอะไรที่มัน ไม่ควรจะเสียเงิน อะไรใช้มือสองได้ใช้มือสอง เพราะฉะนั้นขณะที่เรามีเงินเยอะสมองจะใช้น้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราใช้เงินเขาเรียกว่าประหยัดที่สุดสมองจะคิดเยอะมากกว่าเดิมนะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรหลายๆท่านประคองค่าใช้จ่ายหลายๆท่าน บางครั้งบางคราวก็เกิดอุบัติเหตุทางการเงิน บางครั้งบางคราวชาวราศีมังกรก็มีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายโดยฉับพลัน นะ เพราะนั้นชาวราศีมังกรหรือชาวราศีเลียงผา ชาวราศีนี้ มีความชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ประมาท นะชาวราศีมังกรชีวิตในวัยเด็กต้องสู้นะต้องสู้อุปสรรคเยอะ เพราะนั้นชาวราศีมังกร เด็กๆอาจจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์บอกเลยไม่ค่อยแข็งแรง แต่พอโตขึ้นกับแข็งแรงมีเนื้อมีหนัง แล้วชาวราศีมังกรเป็นคนที่กระดูกใหญ่ ดูตัวเล็กนิดเดียวไอ้เหี้ยแต่ทำไมมึงหนักเหลือเกินวะไอ้มังกรแล้วหามล่ะอาจารย์หรือว่ามันหนักหามวะอาจารย์ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีนี้ต้องบอกว่ามีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงนะ แล้วความทะเยอทะยานมันส่งผลอะไรกับชีวิตมันก็ส่งผลให้ชาวราศีมังกร อย่าหยุดเดินนะขอให้ตั้งใจขอให้วางเป้าไว้ให้แม่น ชาวราศีนี้พออายุมากขึ้นจะมีความเป็นอยู่แบบอุดมสมบูรณ์ มีความผาสุกนะแต่ขอให้ชาวราศีมังกรเนี่ย เก็บให้เป็น เก็บหอมรอมริบให้เป็นแล้วลงทุนให้เป็นอาจารย์บอกเลยรวย ว่าแบบนี้เอาเป็นว่าในเรื่องของการเดินทางมีไหมไพ่ไอริสขึ้นมานะไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องของข่าว แล้วถามว่าข้อมูลที่เรากำลังได้ดีหรือแย่อาจารย์ ต้องว่าไปตามไพ่นะดี เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีมังกรใครที่โปรเจกต์เยอะแต่ไม่ลงมือทำขอให้เปลี่ยนนิสัย อย่าเยอะแต่ในเรื่องของโปรเจกต์โคตรพ่อโคตรแม่โปรเจกต์เยอะชิบหายเลยแต่ไม่ลงมือทำอาจารย์เทพมึงกำลังด่ากูอยู่ปะเนี่ย อาจารย์ไม่ได้เจาะจง แต่อาจารย์เทพมังกรทองกำลังหมายความว่าขอให้ชาว ราศีมังกร คิดวางแผนดีๆ ถึงแม้ช่วงแรกมันจะล้มเหลวมันจะอะไรก็เรื่องของมัน สุดท้ายแล้วอะไรที่มันทำให้เราตื่นเต้นมันมีอะไรที่แบบ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเสียวไม่เสียว มันโตไปอีกหนึ่งขั้น นะ อะไรที่มันง่ายมันปกติอยู่แล้วแต่เริ่มทำอะไรก็แล้วแต่มันเกิดความเสียวขึ้น นั่นแหละมาถูกทาง มันมาถูกทางเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนชาวราศีมังกรใครที่กำลังมองว่าอาจารย์ หนูอยากรวยทางลัดว่ะเขาบอกว่าไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ย ไอ้บิตคอยบิตขับบิตอะไรพวกเนี้ยมันดีนักหนาเหรออาจารย์ อย่าเข้าไปยุ่งกับโลกที่เราไม่รู้จักกับมันอย่างอาจารย์กล้าลงทุนหรือเปล่าบิตคอยบิตครับไม่กล้าเพราะไม่มีความรู้ อาจารย์มองว่า ไอ้คนที่สร้างไอ้ Bitkub บิตอะไรเนี่ยมาถึงอาจจะเป็นภาษาคนชื่อญี่ปุ่น แต่ไอ้ต้นเรื่องอาจจะเป็นอเมริกันก็ได้ นะเพราะทุกประเทศเกือบ ทั่วโลกดีกว่ามีทองคำ back up อยู่เบื้องหลังมันจับต้องได้ เพราะฉะนั้นคนสร้างอาจจะมองว่าสร้างมูลค่าตรงนี้ขึ้นมาแล้วถามว่าสัญลักษณ์ของมันเป็นทองคำ แล้วเราทำไมถึงไม่เอาสิ่งที่มัน จับต้องได้ นะ อาจารย์มองในมุมของอาจารย์นะ ใครอยากจะลงทุนอยากอะไรกับอากาศก็ลงทุนไป เพราะฉะนั้นอะไรที่จับต้องได้อะไรที่อิ่ม อะไรที่สร้างที่มันผลกระทบตรงนี้โดยตรงอันนี้ดี นะเพราะฉะนั้นถ้ามันดีขนาดนี้มันคงไม่โฆษณาอะไรแบบนั้นหรอกลองไม่เชื่อไปถามดิไอ้คนที่แม่งเล่นหุ้นแบบรวยมหาศาลถามว่าเขาจะบอกเราหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในเรื่องของการลงทุน ขอให้ชาวราศีมังกรมองดีๆก่อนที่จะลงทุนไปแล้วสิ่งที่อาจารย์กำลังจะเตือน ก็เป็นเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร ไปเอาตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะชาวราศีมังกรดาวที่ครอง ชาวราศีมังกรก็คือดาวเสาร์นะดาวเสาร์แล้วเป็นไงอาจารย์ดาวเสาร์เหนื่อยไหมเขาบอกว่ามันเหนื่อย แต่ถามว่ามันเหนื่อยแต่มันดีช่วงปลาย เพราะฉะนั้นการสร้างมีความสำคัญการทำลายแผบเดียวไม่เชื่อลองดูข่าวสงคราม กว่าจะสร้างกว่าจะนู่นกว่าจะนี่แต่พอทำลายกันปุ้มไอ้เหี้ย มันหายไปทั้งตึก มันเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรมีความอดทนเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ความทะเยอทะยานของเขามีอยู่แล้วเรื่องของ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
การระมัดระวังตัวมีอยู่แล้วเขาเรียกว่าหันซ้ายแลขวาแต่ก็ยังพลาดเพราะนั้นชาวราศีมังกรเลขที่จะเป็นมงคลสำหรับชาวราศีนี้ เลข7หรือผลรวมนะ ในทางบวก เลขอะไรก็แล้วแต่ที่ผลรวมได้7ไม่ว่าจะเป็น16 61 70 07นะ4334อะไรก็แล้วแต่ถือว่าเลขเหล่านี้เป็นเลขประจำตัวชาวราศีมังกรโดยทั้งสิ้น อาจารย์ เทพ เอาไปแทงหวยได้ไหมก็แล้วแต่เสด็จพี่เอาเป็นว่าเรื่องของสีอาจารย์ก็ไปศึกษามาไม่ว่าจะเป็นสีดำนี่ดี สีเทานี่ก็ดี สีกรมนี่ก็ดีมะม่วงไม่ใช่สีม่วงครามนี่ก็ดีนะแล้วอีกสีหนึ่งก็คือสีดอกอัญชันสีดอกอัญชันมันก็ออกสีม่วงม่วงครามแหละอาจารย์บอกแบบนี้อาจารย์เทพแต่ตอนนี้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดมึงใส่สีแดง ตรงนี้เป็นเรื่องตำราแต่ถ้าเราใส่สีแดงแล้วมีความมั่นใจใส่ไป จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน เอาแบบนี้ นะจะซื้อรถซื้อราอาจารย์หนูเอาสีอะไรดีเช็คก่อนสีมงคลเป็นแบบนี้ชาวราศีมังกรดำได้ไหมไปยืนเทียบเลยอย่างอาจารย์เนี่ย ไปยืนเทียบสีดำ พ่อมึงตายไม่เอา มันไม่ขึ้นมันทำให้สง่าราศีนี่มันลดลงลองไปยืนเทียบข้างด้วยสีน้ำเงินเข้มได้ไหมสีกลมได้ไหมเอาแบบเหลือบๆหน่อยนะไปยืนโอ้โหไอ้เหี้ย พอไปยืนข้างรถสีน้ำเงิน แม่งหน้ามันขาวขึ้นมาเลือกคันนั้นเลย เนี่ย แล้วส่วนในเรื่องของฤกษ์ยามเนี่ยอาจารย์บอกเลยไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์ เข้า Google เลยเดือนนี้วันดี มีวันอะไรบ้างวันมงคลนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร ในเรื่องของสุขภาพชาวราศีนี้นะชาวราศีมังกรขอให้ระวังเรื่องของอะไร หัวเข่า กระดูก นะแล้วก็เรื่องของโรคผิวหนังต่างๆผื่นคันอะไรพวกนี้อะไรที่เกี่ยวกับลมผ้าเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเป็นแบบนี้ถามว่าอาจารย์เป็นอะไรบ้างที่พูดมา แพ้ ผื่นคันสมัยเด็กๆเนี่ยต้องมีแล้วไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้สีชมพูอะ อะไรวะไอ้เหี้ยคาลามาย แม่อาจารย์เนี่ยต้องติดคาลามายไว้ตลอดเพราะอะไรผิวหนังมันไม่ดีนะแล้วก็ทาคาลามายตั้งแต่หัวยันตีนเลยแต่พอโตขึ้นมามีความแข็งแรงมากขึ้นมีเนื้อมีหนัง นะว่ากันเช่นนี้อ้าวว่ากันต่อสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของครอบครัว ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ชาวราศีมังกรมีความหนักแน่น แต่ถ้าโยงไปเรื่องงานก็หมายความว่าชาวราศีมังกรสามารถ ที่จะเป็นที่พึ่งที่พาให้กับครอบครัวได้เพราะฉะนั้นการที่เราต้องรับภาระแบกภาระทั้งครอบครัวไม่ใช่ปัญหาใหญ่ จำไว้ว่าชาวราศีมังกรท่านนึกอะไรแล้วคิดอะไรแล้วลงมือทำอาจารย์บอกนะ ถึงจะต้องเหนื่อยหน่อยถึงจะต้องออกแรงเยอะหน่อย แต่สำเร็จทีละขา ว่ากันเช่นนี้ เนี่ยส่วนเรื่องของความรักตอนนี้ชาวราศีมังกรห้า ไม้เท้า ถามว่าดีต่อใจหรือเปล่าอาจารย์ห้าไม้เท้าเนี่ยมันวุ่นวายชิบหายเลย แล้วถามว่าความวุ่นวายในครั้งนี้เกิดจากการกระทำของใคร ไม่เราก็เป็นคู่รักของเราเพราะฉะนั้นทัศนคติในการเป็นอยู่มีความสำคัญหรือไม่สำหรับคนที่โสดแล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชนตะแคงคอยดูตามดูลำแพนเฝ้าชะแงและชำเลือง มันไฟกันมันไม่เป็นแนวเดียวกันมันทะเลาะกันแตกหักนี่ก็มีแล้วสุดท้าย เกิดการบล็อกนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรใครที่กำลังคุยอยู่กับคนต่างชาติ ไอรอนแมนอาจารย์คุยกับไอรอนแมนเหรอ แจ็ค ไอ้แจ็ค เพราะฉะนั้นถามว่าในการทะเลาะในครั้งนี้เราจะคืนดีไหมไอ้แจ็คมันก็รออยู่ ไอ้แจ็ครออยู่ แต่เราก็ไม่กล้าโทรไปไม่กล้าจะปลดบล็อกเพราะอะไร ความที่เป็นชาวราศีมังกรมันไม่เชิง แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์ถ้าหนูโทรไปแล้วมันไม่รับทำไงหนูจะเสียหายไหม มันเป็นเรื่องของอัตตานิยมอัตตาทิฏฐิเพราะนั้นต้องรู้เขารู้เราชาวราศีมังกรเนี่ยเอาตรงๆนะ เป็นคนขี้อาย เป็นแบบนี้ชาวราศีอื่นอาจจะดูเดินไป เปิดตูให้เขาดูนี่ก็มี แต่ชาวราศีมังกรนี่ไม่แล้วชาวราศีมังกรเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน อาจารย์เทพไม่จริงนะผัวหนูนี่เฮี้ยชิบหายเลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรต้องเข้าใจว่าชาวราศีนี้มีความเป็นระเบียบค่อนข้างมากแล้วเขาก็เป็นคนค่อนข้างเงียบขรึม ถามว่าขี้หงุดหงิดหรือเปล่าค่อนข้างง่ายนะแต่เก็บอารมณ์ ได้ค่อนข้างดี นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีใครที่กำลังคุยอยู่กับชาวราศีมังกร ง่ายๆเลยนะโทรหาอาจารย์เทพอะโหล อาจารย์เทพมังกรทองเหรอ หนูคบกับชาวมังกรอยู่อาจารย์ ผมกำลังคุยกับชาวราศีมังกรเลยสาวสวยเลยนมบึ้มเลยอาจารย์นมแมงบึ้มตุดสะบั้มเลยอาจารย์ ขอให้ชาวราศีมังขอให้ใครก็แล้วแต่ที่คิดจะคบกับชาวราศีมังกร แต่งตัวสุภาพ จะไม่เปิดหำเปิดหีบเปิดหม้ออะไรก็แล้วแต่ชาวราศีมังกรไม่ชอบเขาชอบลุ้น นี่คือชาวราศีมังกรนะแล้วชาวราศีนี้ไม่ชอบการพนันไม่ต้องชวนเข้าบ่อน ถามว่าชวนไปเล่นการพนันพามันไปดูหนังโป๊ดีกว่าเข้าทางกว่าไงอาจารย์ว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้มักจะทำอะไรตามใจตัวเอง ขอให้สนับสนุนชาวราศีมังกรเถอะแต่สุดท้ายแล้วชาวราศีนี้ เป็นคนที่ยึดในเรื่องของหลักกตัญญู เป็นคนที่ยึดหลักในเรื่องความซื่อสัตย์นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นจุดแข็ง ขอให้เราให้เกียรติชาวราศีนี้ อไปบ้างก็ได้อะไรก็ได้นะเป็นซะแบบนี้อ้าวว่ากันแค่นี้ละกันเดี๋ยว อาจารย์เทพขอสรุปหน่อยหนึ่งความรักว่าไปเรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพอาจารย์ดูแล้วไม่มีอะไรนะ7ถ้วยก็หมายความว่าเดี๋ยวเจ้าจะเจอเขาเรียกว่าสมุนไพรตัวดีเดี๋ยวก็จะเจอหมอฝีมือดีว่ากันเช่นนี้อ้าว เดี๋ยวขอสรุปให้2ใบ หลายๆท่านตามอาจารย์มาจะ10 ปีแล้วนะตั้งแต่หัวดำตอนนี้หัวงอกแล้วนะช่างมัน ไม่ยอมด้วยกูไม่ยอมด้วย อ้าวออกมาแล้วเยอะเหลือเกิน2ใบคือ โอ้โห นะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ความอ่อนน้อมถ่อมตัว ความอ่อนโยนถึงแม้ว่าเราจะมีความมั่นใจขนาดไหนก็แล้วแต่ ความอ่อนโยนกับความอ่อนแออยู่กันคนละโลก ความอ่อนโยนหมายความว่าถึงเราจะเก่งกาจร่ำรวยแข็งแรงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นที่จะต้องชนะเสมอไป แล้วยิ่งถ้าเป็นชีวิตคู่ ปล่อยให้เมียชนะจบนะส่วนใบนี้หมายความว่าให้หาความรู้ตลอดเส้นทาง ชาวราศีมังกรสามารถที่จะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนได้เพราะฉะนั้นไพ่สรุป2ใบนี้ เป็นไพ่เมโจพลังงานดีนะเอาเป็นว่าให้ทำตามที่อาจารย์บอกอาจารย์เทพแล้วไม่กลัวอาจารย์เบียร์เขาด่าเหรอเรื่องของแกนะอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์ยกให้เขาเป็น อีกสายหนึ่งเขาเรียกว่าสายใสๆสายสว่าง ของอาจารย์เป็นเพียงนักพยากรณ์นะถ้าตราบใด อเมริกามันมีแฮร์รี่พอตเตอร์ ประเทศไทยมีใคร เนนแอร์ แล้วถ้าที่อเมริกามี กัปตันอเมริกา ประเทศไทยมีใคร กันจอมพลัง มันเป็นอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันแฝงอยู่พลังงานเหล่านี้มันแฝงอยู่กับตัวอยู่แล้ว ขอให้ชาวราศีมังกรดึงมันออกมาดึงมันออกมาที่รักขาที่รักขาอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ว่ากันถึงเรื่องของการ ขายด้านหลังนี้ที่เห็นเนี่ยมันเลื่อนได้นะเนี่ยใครอยากจะโฆษณาอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้คิดสตังค์ ไม่คิดจะเก็บสตังค์กับลูกศิษย์อาจารย์เทพแล้วมึงไม่ใช้เงินเหรอใช้ ขายกระเป๋าค่าดูดวง YouTube แล้วอาจารย์ก็มีไปแปะลิงก์ใครจะซื้อของแล้วซื้อในช่องอาจารย์นะอาจารย์ก็จะได้ อะไรวะ ได้เปอร์เซ็นต์ แล้วเร็วๆนี้ใครชอบกิน chicken เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันที่ราคา chicken fried chicken เดี๋ยวอาจารย์พูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์เลย มีหลายๆท่านได้กระเป๋าไปแล้วก็เกิดเงินเกิดทองมีหลายๆท่านพอได้กระเป๋าไปลูกก็ส่งตังมา ไม่ใช่ว่าหลักหมื่นนะหลักล้าน แต่บางท่านอาจจะมีแต่อาจารย์บอกท่านใดที่ใช้กระเป๋าสตางค์อาจารย์เทพไม่ใช่เป็นคนใจร้อนขนาดนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ท่านใดอยากจะเปลี่ยนการเงินนะเริ่มจากกระเป๋าสตางค์สุพิชยา กระเป๋าสตางค์มหาเฮงเรียกทรัพย์ ถ้าอยากรวยเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์แล้วในช่วงนี้รุ่นคลาสสิก 13,900 เนี่ยรุ่นนี้เลยสีกลม เลิศ เลิศมากนะส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 ในตู้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ย 29,700 อาจารย์เทพทำไมราคารุนแรงขนาดนั้นล่ะอาจารย์ ฮะ ขายเนี่ยกะซื้อบ้านซื้ออะไรเลยเหรอเอาตรงๆนะ บ้านก็ยังเช่า เพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็อยู่ในรูปแบบชนชั้นกลางนะ อยู่แถบชานเมือง ไม่ใช่เศรษฐีไม่ได้มีเงินมีทองเก็บอะไรเยอะแยะแต่ก็มีตังค์ซื้อไข่ทีละ3แผงแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกร อยากจะเปลี่ยนการเงินให้เปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ นะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องการเงินการทองเนี่ยอาจารย์บอกเลยอาจารย์ได้ไปศึกษามานานและไอ้หนังสือแล้วเนี่ยชีวิตมั่งคั่ง ด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคำเมดะเขาบอกเลยว่า ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แต่ ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเท่านั้นเพราะ กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมีรูปทรงที่ดี สำหรับธนบัตร ถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันแต่อย่ามีเงื่อนไขว่า จะต้องเกิดขึ้นภายใน3วัน7วัน3เดือน7เดือน อันนี้เป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรนะกระเป๋า อาจารย์บอกเลยว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อถ้าเป็นการเงินนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซิปรูดได้ ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกอ้าวฮิตติดอะไรวะเนี่ย กำลังขายเลยกู เล่นกันอย่างนี้เลยอ่ะสะดุดไม่ได้นะอันนี้เป็นทูโทน แดงข้างในแดงเนี่ยเขาเรียกว่าแดงเลขทรัพย์100 โล100 โลเนี่ยเงินเห็นเงินวิ่งเข้าใส่เลย เนี่ยอาจารย์บอกเลยเก็บดีแล้วนะสุดท้ายเป็นรอยราคาตกอีกแล้ว ลูกเทพนะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการเงินการทอง อย่าลืมเรื่องกฎคูณ200หมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋าที่เราใช้คูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับเราต่อปี กระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดี นะ บางครั้งบางคราวเนี่ยอาจารย์ก็บอกเลยนะไปเจอกิจกรรมต่างๆดูไปดูมาอาจารย์ก็ชอบอาจารย์ชัดนะ แกเป็นคนตรงไปตรงมาปากก็พอๆกันไม่ได้เป็นคนสุภาพ แต่สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่าบางครั้งชีวิตเรามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันต้องถูกวิจารณ์ มันต้องถูกด่ามันต้องถูก ปฏิเสธ กว่าที่อาจารย์จะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องใช้ความกล้าอย่างมากที่จะเลิกจากการเป็นนักดนตรี แล้วมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์พยากรณ์แบบ 100% ในช่วงแรก อาจารย์ก็ทำคู่กันเล่นดนตรีไปด้วย เนี่ยทำ YouTube ไปด้วยเล่นดนตรีไปด้วยทำ YouTube ไปด้วยจนรายได้มันรู้สึกว่ามันเริ่มปลอดภัยว่ะมันเริ่ม cover อาจารย์ก็ถอดเรื่องของดนตรีออกไปแล้วก็มาโฟกัสในเรื่องของการพยากรณ์ 100% คนอย่างอาจารย์เนี่ยเคย ถูกเจ้าของบ้านให้ออกจากห้องนะ ค่าเช่าห้องเดือนละ 1,600 หรือว่า 1,200 จำไม่ได้ไม่มีตังค์จ่ายเขา เพราะฉะนั้นคนเราที่เกิดวิกฤตมันจะได้เรียนรู้ ว่ากันแค่นี้ละกันที่ละขาฝากไว้หนึ่งรุ่นสำหรับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ 59,700 ก่อนที่จะไปหาเจ้าไข่เนี่ย ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวด ท่านใดอยากจะทำงานว่างเหลือเกินจานเทพคันไม้คันมือ ก็โทรไปหาคุณเล็ก โทรไปหาเจ๊เล็ก แต่อย่าไปยุ่งการเงินแกนะ ไม่รู้ว่าแกจะด่าหรือแกจะแช่งเพราะแกเจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะอาจารย์หนูเนี่ยเจ็บมาเยอะร้านบูไทยนะอาหารฟรีอยู่ฟรีแล้วก็มะขามแม่แดนของดีเมืองเพชรบูรณ์ซื้อกันเนี่ยพี่ๆน้องๆเรา เงินไม่รั่วไม่ไหลพี่น้องเราก็ได้คุณทองขาวตอนนี้เห็นได้ว่าไปรับเหมาด้วยเนื้อแดดเดียวคุณทองขาวนะ แล้วก็ แบมบูชูตหน่อไม้คัดพิเศษ ร้านสตาร์ชาบูตอนนี้ได้ข่าวว่าลดราคาแต่129 บาทท่านใดอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสื่อโฆษณา ชมรัฐการโฆษณาเขาเรียกว่ามาตรฐานระดับประเทศ โทรไปปรึกษาฟรี แล้วท่านใด อยากจะ ทำตาสองชั้นก็สามารถที่จะปรึกษาโดยไม่เสียค่า ใช้จ่ายกับแพทย์หญิงทิติการ นะเอาไปเลยแต่ถ้าแคปหน้าจอไปมีราคาพิเศษอีกอาจารย์เทพ ปีนี้ 2568 กับเหรียญดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐี 1999 จะใส่ตัวเลขวันเกิดวันเดือนปีเกิดของเราใส่ลัคนาอะไรพวกนี้เข้าไปข้างใน 1999 เราจะได้ทำบุญด้วย นะจะได้มีส่วนร่วมในการทำบุญ ทุกๆ 1,999 บาทเราจะได้ทำบุญ300 บาทที่ราคาโอ้โหอาจารย์เทพโคตรดีเลยว่ะอาจารย์ ทำไมมันดีอย่างนี้วะ มิสเตอร์ทีหรือว่ามิสเตอร์ตั้มท่านใดอยากจะฟื้นฟูภายในรถอยากจะทำสปารถแบบดีเลย โทรปรึกษาคุณตั้ม นะตามนี้เลย คุณตั้ม ได้รายละเอียดได้ข่าวมาจากอาจารย์เทพนะจะทำอะไรก็แล้วแต่ลองปรึกษาเขาเรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วทิ้งท้ายกันด้วย การบุญ เห็นไหมวะ อ้าวเหี้ย สามตัวไหนไข่ เหมือนเดิมแกะยากเหมือนเดิม อาจารย์ซื้อมาใหม่แล้วนะแม่งแกะยากเหมือนเดิมนี่ สั่งมา ฮะมันก็แกะยากเหมือนเดิมสรุปแล้วกูต้องไปซื้อของออนไลน์เสี่ยงที่ไป323จากไอ้เจ้าไข่ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการแต่ปีนี้อาจารย์จะแยกเงิน 50% ไปทำบุญกับหลวงพี่ วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรี นะการที่เราไม่มีพ่อไม่มีแม่อาจารย์เข้าใจความรู้สึกตรงนั้นอย่างมาก ก็ตามเบอร์บัญชีนี้เบอร์บัญชีอาจารย์เทพเลยสุพิชยาละวะปรยะ นะทำบุญร่วมกันก็ถือว่าพวกเราเกิดมาชาติหนึ่ง ไม่ได้ง่ายหรอกที่จะมาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเกิดมาคนประเทศเดียวกันพวกเราโชคดีกว่ากลุ่มทางตะวันออกกลางหรือเปล่าวะที่เขามีสงครามกันแต่บ้านเรา พวกเรามีประมุขที่ดีพวกเรามี คนที่บริหารที่ดีพวกเรามีกองทัพที่แข็งแกร่ง มีความชันฉลาดเพราะฉะนั้น ทำบุญร่วมกันอ่ะเอาแค่นี้ละกันสำหรับชาวราศี มังกร